สาขาไหนปฏิบัติกันแล้วจะมีปัญหาแล้วครับ เพราะมันจะเมตตาต่อกันจะเอื้อเฟื้อกันมีเหตุมีผล นั้นก็ ฝากทุกท่านนะครับว่า ถ้าไม่ปฏิบัติไม่ได้การเรียนสมาธิด้วย สติเป็นเรื่องสำคัญเจริญมากได้ แต่สมาธิเจริญมากไม่ได้นะครับเอาพอดีพอดี สิ่งหนึ่งที่ผมฝากท่านไว้ในวันที่ เริ่มเรียนก็คือว่า จะต้องรู้ให้ได้นะครับว่า ฝึกให้อยู่กับกายเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่นะครับ จะเดินทางจะไปไหนก็ตามแต่นะครับให้จิตพยายามฝึกจิตอยู่กับกายเสมอ มีสติเสมอนะครับ มันจะง่าย ตอนการที่ทำสมาธิต่อไป นั้น หลวงพ่อจะเน้นให้จะให้ เดินจงกรมแล้วจึงนั่งสมาธิ เพราะมันจิตมันง่ายต่อการควบคุม ก็ ขอเรียนทุกท่านนะครับว่า อย่า ทิ้งไป นะครับใหม่ๆอาจจะลำบากเรื่องต่างๆนะครับอาจจะไม่สนุกตื่นเต้นมาพยายามจะให้เราเนี่ย ละทิ้งไปเถอะ ลำบากกลับมาเลย แต่จริงๆแล้วนะครับหลวงพ่อบอกผมว่า พระเจ้าเนี่ยท่านบอกมีทางสี่ทางในการทำงาน หนึ่ง ลำบาก ไม่สำเร็จ สองลำบากสำเร็จ สามสบายไม่สำเร็จสี่สบายสำเร็จ ท่านบอกลูกศิษย์หลวงพ่อหลวงพ่อเริ่มเอาที่สี่นะ เอาสบายสำเร็จ สมัยผมเรียนสมาธิต้องนั่งขัดสมาธิ ยุงกัดห้ามขยับคันก็คันก็เกาไม่ได้ หลวงพ่อเนี่ยนั่งห้องแอร์ก็ได้ นั่งบนเก้าอี้ก็ได้ ถ้าใครเคยนั่งสอนขัดสมาธิจะรู้นะครับมันมันเจ็บปวดขายังไงต้องนั่งตัวตรง แต่หลวงพ่อบอกเอาง่ายๆนั่งเราก่อนหน้านั้นหลวงพ่ออนุมัติให้สายสอนออนไลน์ได้ ยุคของท่านในระยะหลังเนี่ย ท่าน ออนไลน์ไปตามสาขาต่างๆทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นในช่วงโควิดนั้นเนี่ย สถาบันของเราเนี่ยยังสามารถสอนสมาธิได้ โดยใช้ออนไลน์ เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่เข้มข้นเท่านะครับอย่างไรก็ตามแต่ การปฏิบัติ ของทุกท่าน เป็นสิ่งสำคัญ แล้วเวลาที่ปฏิบัติ ขอให้เป็นเวลาเดียวกัน เพราะจิตผมจะไม่พูดถึงเรื่องผลของสมาธิเป็นอย่างไร ถ้าผมมีโอกาสตอนปัจจุบันนิเทศ ผมจะเล่าให้ฟังว่า เป็นอย่างไรแต่ก็ตามแต่ถ้าบางท่านจะหาได้ใน ยูทูป พ่อให้พูด ครั้งแรกที่จำได้ว่าพูดที่ที่ใต้ถุนเจดีย์ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใช้พูดอะไร ปฐมนิเทศอย่างนี้แหละครับ เพื่อเชิญชวนให้ทุกคนมาเรียนสมาธิ เพราะผมได้ผลจากสมาธิ ใช้ในการดำรงชีพ ประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรม ผมยืนยันนะครับถ้าใครรู้จักผมจะรู้ว่า ผมประสบความสำเร็จชีวิต ทางโลกเห็นได้ชัดแต่ทางธรรมนั้น ผมเรียนทุกท่านว่า มีคนมาถามผมว่า ผมศรัทธาหลวงพ่อนักเพราะเหตุใด คำตอบผมสั้นๆผมตอบว่าการที่ผมได้เจอหลวงพ่อนั้น ทำให้ชาติผมผมสั้นลงไปเยอะ